ก่อนอื่นก็ขอน้อมนำเอาพระบรมราโชบายของล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 ที่ได้พระราชทานให้กับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชมา 40 กว่าปีนะครับ ในช่วง 40 ปีเนี่ยได้พระราชทานพระราโชบายไว้เยอะมากเป็น10 ข้อนะแต่ที่สำคัญมี 3 ข้อที่พวกเราชาวรพรเอาไปทำนะ ที่ 1 คือเน้นบริการการแพทย์และสาธารณสุขแก่ผู้ยากไร้ ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งอันนี้พวกเราก็คุ้นละนะครับ เรื่องที่ 2 คือหลังจากนั้นสักพักหนึ่ง ก็ ทรงเชียร์ให้พวกเราเนี่ยพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง แล้วพวกเราก็ทำได้ดีมาก แล้ววันนี้ก็อาจจะพูดบ่ายนี้อาจจะพูดในเรื่องของการพัฒนาห้องยาพัฒนาห้องอะไรต่ออะไรห้องแลบนี่เราก็ได้กรมวิทย์มาช่วยกันนะครับ ในเรื่องของ service นี่เราพัฒนาอยู่แล้วนะครับเราก็มีระบบต่างๆ HA อะไรอะไร JCI ต่างๆเราก็สู้ได้นะฮะ แต่ว่าต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะว่า ความรู้ แล้วก็เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะ เรื่องที่ 3 ซึ่งอันนี้ ท่านสุรยุทธ์มาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ทรงราชแล้วเนี่ย ก็ได้รับสั่งว่าให้นำเอาความรู้ประสบการณ์จากรพรเนี่ยออกไปสู่ชุมชน ให้นำเอาความรู้ประสบการณ์เนี่ยของรพรเนี่ยออกไปสู่ชุมชน เพราะนั้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจริงๆก็ทำอยู่แล้ว ทำคือต่างคนต่างทำนะต่างคนต่างทำต่างคิดอะไรจะทำไว้ทำยังไงให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยต่างคนต่างทำมีอยู่ละแต่ว่าใน2 ปีเศษที่ทรงราชแล้วก็ได้พระราชทานพระราโชบายนี้ออกมาก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา อย่างที่เรามาคุยกัน3 วันเนี่ยเราก็ พยายามที่จะถอดบทเรียนของเราเอง แล้วก็มาเรียนรู้จากคนอื่นอีก20 แห่งแล้วก็ที่อื่นอีกนะครับเพื่อจะได้ตอบสนองพระราโชบาย ข้อที่3นี่อย่างไร
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้ไว้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน ที่ได้ก้าวผ่าน 4 ทศวรรษแห่งการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชมาแล้ว จึงยังมีภารกิจที่สำคัญ ในการนำความรู้ความสามารถ ร่วมพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นต้นแบบแห่งความสุข ย่างก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข ของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช คือย่างก้าวแห่งการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชในทศวรรษที่ 5
บุญเดิมหรือทุนเดิมของคนไทยนี่มีนะ ผมว่าคนไทยนี่มีบุญเพราะว่ามันมีทุนเดิม หรือบุญเดิม ข้อแรกเลย เรามีผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะ มีแม่น้ำสายหลักๆอยู่ ถ้าไม่ถูกเราทำลายไปนะสิ่งแวดล้อมก็ดีดีตอนหลังก็โดนทำลายไปเยอะลูกหลานทำลายไปเยอะหมดถ้าเราจะ
ชุมชนมีความสุขได้ เกิดจากการได้ใช้ทุนเดิมและทุนสะสมของคนไทย การสนับสนุนหลักคิด 4 ประการของชีวิต นำมาใช้เพื่อสร้างเสริมปัจจัยบวก และกำจัดปัจจัยลบ ในการสร้างสถาบันครอบครัวและชุมชนให้เข้มแข็ง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง โดยไม่ทอดทิ้งผู้ด้อยโอกาสไว้ข้างหลัง คนในชุมชนมีอาหารที่เหมาะแก่สุขภาพ การออกกำลังกายอย่างพอเพียง การพักผ่อนนอนหลับสุขสบาย การควบคุมอารมณ์อย่างเหมาะสม และสามารถเลือกการใช้ชีวิตในทางที่ดีงาม ภายใต้การพัฒนาอย่างยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ 1 ชุมชนมีความสุข อาหารดีมีพลัง ออกกำลังอย่างเหมาะสม หลับสบายคลายอารมณ์ ค่านิยมชื่นชมดี การเสริมสร้างความเข้มแข็งของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยมีกระบวนกรของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชร่วมเป็นวิทยากรคือ กระบวนการประสานงานกับภาคีเครือข่ายสุขภาพ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชน ก่อให้เกิดการร่วมคิดร่วมทำในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน งานคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม โครงการตู้ยาสามัญประจำบ้านในตำบลที่ห่างไกล สร้างความรอบรู้ด้านการใช้ยาสามัญประจำบ้าน ยาแผนไทยแก่อสม.และประชาชน นอกจากการสนับสนุนให้ประชาชนมียาที่จำเป็น เพื่อดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้น โครงการลดหวานมันเค็มสู่ชุมชน เพื่อส่งเสริมทักษะผู้ดูแลเด็ก ในการจัดอาหารที่เหมาะสมแก่เด็กในศูนย์พัฒนาเด็ก โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน ยังร่วมสร้างพฤติกรรมสุขภาพ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในชุมชน การส่งเสริมการใช้ทุนสะสมของคนไทย คือความศรัทธาในศาสนาและวัฒนธรรมไทย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานร่วมกันในชุมชน ยุทธศาสตร์ที่2 ผู้รับบริการมีความสุข นำความเก่ง นำความดี ออกพื้นที่ร่วมแบ่งปัน เก่งและดีไปด้วยกัน เป็นรางวัลแด่ชุมชน สกลนครเป็นเมืองแห่งพระอริยสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธจะได้รับบริการถูกหลักพระธรรมวินัยได้อย่างไร
ซึ่ง การดำเนินการจัดตั้ง หอสงฆ์ขึ้น ทางโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน และเจ้าหน้าที่ ตลอดถึงทีมงาน ก็ได้มีการ จัดหาสถานที่ ที่เหมาะสม ในการดูแลพระ ภิกษุอาพาธ ซึ่ง เป็นการดูแล ภายใต้หลักธรรมวินัยของ พระสงฆ์ ที่จะจัดตั้งหอสงฆ์ขึ้น ซึ่งมีหลวงปู่อุ่นล่าทิตาธัมโม เป็นประธาน ซึ่งหอสงฆ์ อาพาธหลวงปู่อุ่นล่าทิตาธัมโม จึงกลายเป็นหอสงฆ์ต้นแบบ ของทั่วประเทศ
หอสงฆ์อาพาธจึงเป็นสถานที่ให้บริการแก่พระภิกษุสงฆ์ตามหลักพระธรรมวินัยได้เป็นอย่างดี ในอำเภอสว่างแดนดิน ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน และเป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่มาก ทำอย่างไรจึงจะทำให้ประชาชนได้บริโภคผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย
เดิมชุมชนของเรามีการซื้อยาชุดยาอันตรายจากร้านชำและยาสมุนไพรจากรถเล่ ที่นำมาขายในชุมชนทำให้ชาวบ้านเจ็บป่วยจากการใช้ยาที่ไม่เหมาะสมค่ะ ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินได้เข้ามาจัดตั้งเครือข่ายงานคุ้มครองผู้บริโภคอบรมความรู้เรื่องยาสามัญประจำบ้านและยาสมุนไพรจัดทำโครงการตู้ยาสามัญประจำบ้านในชุมชนอบรมอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนเพื่อตรวจสารปนเปื้อนในอาหารการดำเนินงานที่ผ่านมาเครือข่ายได้ตรวจสารปนเปื้อนและแนะนำแก่ร้านค้าตลาดนัดรถเล่และรายงานผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัยแก่เภสัชกรซึ่งสามารถจับกุมและดำเนินคดีได้หลายราย ขอบคุณทางโรงพยาบาลที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาที่ไม่เหมาะสมในชุมชนทำให้ชุมชนของเรามีสุขภาพดีและมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เราภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างชุมชนที่บริโภคผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย สกลนครมีโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีสูง เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เราจะทำให้คนรุ่นใหม่ปลอดภัยจากโรคนี้ได้อย่างไร สกลนครเป็นจังหวัดแห่งพฤกษเวช ทำอย่างไรให้ประชาชน เยาวชน รู้คุณค่าและนำสมุนไพรมาใช้ประโยชน์
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องการให้ความรู้ เรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับมะเร็งท่อน้ำดี แล้วก็เรื่องสมุนไพรทำให้คุณครูของเรามีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้อย่างถูกต้อง สามารถนำไปสร้างเป็นสื่ออีบุ๊กใช้สำหรับสอนในโรงเรียนส่งได้ประสบผลสำเร็จจนได้เป็นโรงเรียนต้นแบบขยายผลสู่โรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดสกลนครและจังหวัดอื่น ๆ ที่มีความสนใจ หลังจากที่เรานำมาใช้แล้ว เด็กๆของเราเกิดความรู้ความเข้าใจตระหนัก และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากเด็กๆที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคพยาธิใบไม้ตับ ปรากฏว่าหลังจากที่ไปตรวจอุจจาระแล้ว ไม่พบไข่พยาธิ 100%แล้วนอกจากเด็กๆจะมีความรู้แล้ว เด็กๆยังนำองค์ความรู้เหล่านี้ที่ใช้กับตัวเองไปใช้กับครอบครัวทำให้ครอบครัวของนักเรียนเหล่านั้น เลิกลดละเลิกการกินปลาดิบลดความเสี่ยงจนกลายมาเป็นครอบครัวต้นแบบไม่กินปลาดิบห่างไกลจากพยาธิใบไม้ตับประมาณ 300 กว่าครอบครัว ส่วนเรื่องสมุนไพรเด็กๆหันมาสนใจการใช้สมุนไพรใกล้ตัวในการรักษาโรค การป้องกันโรค และก็การสร้างเสริมการดูแลสุขภาพได้มากขึ้นค่ะ
เราภูมิใจที่ได้นำความรู้จากโรงพยาบาล ร่วมกับโรงเรียนในการส่งเสริมความรู้ ป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับ และการใช้พืชใกล้ตัวมาใช้เป็นสมุนไพร ดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้น ในเยาวชนของชุมชน เด็กๆในอำเภอสว่างแดนดินจมน้ำตายทุกปี ทำไมอนาคตของชาติจึงต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
จากสถิติเด็กจมน้ำนะครับในวัยต่ำกว่า 15 ปีมีให้เห็นในทุกๆปีนะครับ ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินนะครับซึ่งเรามีสระน้ำของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับจึงได้ทำการร่วมมือกับเขตพื้นที่การศึกษานะครับ นำเด็กมาฝึก การ ป้องกันการจมน้ำนะครับและก็การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำอย่างถูกวิธีโดยการตะโกนโยนยื่นนะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจาก เขตพื้นที่การศึกษาและก็เด็กๆนะครับมาเรียนรู้ทักษะการเอาชีวิตรอดการลอยตัวนะครับก็ หวังว่าเด็กๆจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปช่วยเหลือตัวเองและก็ช่วยเหลือคนอื่นนะครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์จมน้ำ ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์จมน้ำแบบนี้ขึ้นอีกนะครับซึ่งเป็นการสูญเสียที่ไม่น่าให้เกิดขึ้นนะครับ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับเด็กแบบนี้นะครับก็หวังว่าโอกาสข้างหน้าต่อไปจะมีโครงการดีๆแบบนี้ให้เด็กอีก ครับ
เราหวังว่าเด็กๆของอำเภอสว่างแดนดิน จะมีความรู้ในการช่วยตนเองจากการจมน้ำ เติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของชุมชนต่อไป ยุทธศาสตร์ที่ 3 บุคลากรมีความสุข คนเก่งดีมีความสุข งานสนุกปลุกพลัง เพิ่มศักดิ์ศรีมีความหวัง ขุมกำลังคลังปัญญา ความสุขประสบการณ์ที่ดีๆ ที่ผู้รับบริการได้รับนั้น สะท้อนจากความสุขภายในของบุคลากรของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน โรงพยาบาลจึงสนับสนุนสร้างความสุขให้บุคลากร ได้แก่ความสุขกาย สุขภายในจิตใจ และมีสุขทางปัญญา สุขภาพกายแข็งแรง โดยส่งเสริมการตรวจสุขภาพประจำปี แก่บุคลากร การส่งเสริมการออกกำลังกาย การส่งเสริมการรับประทานอาหารลดหวานมันเค็ม การจัดให้มีตลาดเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้เป็นแหล่งบริโภคอาหารปลอดภัย การจัดบริการร้านค้าสวัสดิการ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ แบ่งปันผลกำไร คืนความสุขให้แก่บุคลากรของโรงพยาบาล โรงเรียนวิจัยและงานประกวดผลงานวิชาการ เพื่อกระตุ้นทุนทางปัญญาของโรงพยาบาล ยุทธศาสตร์ที่ 4 โรงพยาบาลแห่งความสุข ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม เยียวยาพร้อมน้อมคุณธรรม ร่วมกันคิดช่วยกันทำ ชูนวัตกรรมนำสังคม จากความสุขของชุมชน ผู้รับบริการ และบุคลากร สู่การบริหารองค์กรอย่างมีความสุข โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน เป็นโรงพยาบาลคุณธรรม บริหารงานอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยได้รับการประเมินความโปร่งใสตามระบบ ITA การบริหารจัดการอาคารสถานที่ ให้เอื้อต่อการเยียวยาและใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดตลาดนัดเกษตรอินทรีย์ในโรงพยาบาล และด้วยการสนับสนุนจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชส่วนกลาง ร่วมกับบริษัท SCG คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เดินตุ้มสุข โฮมสุข ที่จะก่อสร้างขึ้น จะเป็นสถานที่พักระหว่างรอคอยการรักษา ผ่อนคลายจิตใจ จากการรอคอยของผู้ป่วยและญาติ และเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรในชุมชน โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน ได้เตรียมการก่อสร้างศูนย์เรียนรู้สุขภาวะเฉลิมพระเกียรติ จากการสนับสนุนของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชส่วนกลาง และธนาคารออมสิน ในปีพุทธศักราช 2564 ในการใส่ใจอนุรักษ์พลังงาน ได้ใช้น้ำที่บำบัดแล้วอย่างมีคุณค่า การใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์ และเตรียมติดตั้งโซลาร์ลูป เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าของโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน เป็นผู้นำด้านโปรแกรมสร้างความรู้ด้านสุขภาพ แก่ประชาชน เป็นแห่งแรกของประเทศ โปรแกรมคืนข้อมูล ตรวจสุขภาพประจำปี การฝากครรภ์ เบาหวานความดัน โรคไต และคลินิกวาฟาริน สร้างความสะดวกสบายแก่ผู้รับบริการผ่านสมาร์ทโฟน โปรแกรมจองคิวออนไลน์ เพื่อประกันเวลาการได้รับบริการตรวจโรคได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมฉลากยาพูดได้ โปรแกรมการลา และอนุมัติผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการงานบุคลากรได้เป็นอย่างมาก เป็นต้นแบบแห่งความสุข ขจัดทุกข์ดับโรคภัย ช่วยคนป่วยด้วยหัวใจ ร่วมสร้างไทยให้ยั่งยืน ก้าวเดินแต่ละก้าวของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน เป็นย่างก้าวที่มั่นคง และมีทิศทางที่ชัดเจน สู่โรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข เพื่อความสุขของชุมชนอย่างยั่งยืน